จังหวัดสระบุรี ประชุมหารือเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินงานโครงการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐในระดับจังหวัด ในวันนี้ที่ห้องประชุมสุพรรณิกา ศาลากลางจังหวัดสระบุรี นางอังคณา ชิตะติตติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุมหารือเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินงานโครงการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐจังหวัดสระบุรี โดยมีนายพินิจ กัลยาณมณีกร รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ ชี้แจงวัตถุประสงค์และประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงานการจัดทำระบบบัญชีข้อมูลจังหวัด และมีทีมที่ปรึกษาสำนักงานสถิติแห่งชาตินำเสนอแผนการขับเคลื่อนการจัดทำระบบบัญชีข้อมูลจังหวัด นำเสนอ บทวิเคราะห์ข้อมูลจังหวัดและรูปแบบการวิเคราะห์ อุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การรับฟังความคิดเห็นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าประชุม ด้วยสำนักงานกพร.ได้กำหนดตัวชี้วัดการพัฒนาระบบบัญชีข้อมูล เพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดการประเมินการปฏิราชการจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำนักสถิติแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบข้อมูลภาครัฐ ตามมติคณะรัฐมนตรีมอบหมายและสนับสนุนหน่วยงานของจังหวัดให้จัดทำบัญชีข้อมูลของจังหวัดให้สอดคล้องตามมาตรฐานที่กำหนด โดยร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ในการให้การสนับสนุนจังหวัดให้สามารถจัดทำภารกิจให้บรรลุตามตัวชี้วัดการประเมินการปฏิบัติราชการของจังหวัด สำนักงานสถิติแห่งชาติจึงได้มีการประชุมหารือเพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินงานโครงการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐในระดับจังหวัด โดยผู้บริหารส่วนกลางเข้าพบผู้บริหารระดับจังหวัด เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้หน่วยงานราชการในจังหวัดได้เห็นความสำคัญในการจัดทำบัญชีข้อมูลจังหวัดให้มีความถูกต้องและสอดคล้องตามที่กำหนดไว้ รวมถึงได้รับทราบประโยชน์ที่หน่วยงานและประชาชนจะได้รับจากการดำเนินงานโครงการ News24 สถานีประชาชน สมพงษ์ ปานรุ่ง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน